Sting อสุรกายยักษ์8ขาในอพาร์ตเมนต์ Sting เป็นภาพยนตร์สยองขวัญในปี 2024 ติดตามเด็กสาวชื่อชาร์ลอตเด็กหญิงวัย 12 ปี ที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ทรุดโทรมกับพ่อเลี้ยง เอธาน แม่ของเธอ เฮเธอร์ และน้องชายต่างพ่อ เลียม ชาร์ลอตมักจะถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว และสะดุดกับแมงมุมตัวเล็กๆ ที่ฟักออกมาจากวัตถุแปลกปลอม ที่ตกกระทบที่อพาร์ตเมนต์ของป้าทวดของเธอ ด้วยความสนใจ เธอตัดสินใจเลี้ยงแมงมุมเป็นสัตว์เลี้ยงและตั้งชื่อมันว่า Sting ขณะที่ชาร์ลอตดูแลสติงเป็นอย่างดี แมงมุมตัวนี้ก็เริ่มเติบโตอย่างรวดเร็ว เธอพยายามปกปิดขนาดของมัน แต่เมื่อมันโตขึ้นเรื่อยๆ พ่อเลี้ยงและเพื่อนบ้านเริ่มสังเกตเห็นเหตุการณ์แปลกๆ รอบอาคาร ขนาดและความกระหายของสติงที่เพิ่มขึ้นมานั้นนำไปสู่การตายของสัตว์เลี้ยง และผู้อยู่อาศัย ขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ของชาร์ลอตกับพ่อเลี้ยงของเธอก็เริ่มตึงเครียดกันมากขึ้น ในระหว่างการทะเลาะวิวาทของเอธาน ทันใดนั้น สติงก็โผล่มาโจมตีทั้งคู่อย่างไม่ทันตั้งตัว สติงซึ่งตอนนี้เป็นแมงมุมยักษ์กักขังผู้อาศัยหลายคนเอาไว้ในอาคาร เพื่อเป็นอาหารของมัน ในที่สุดชาร์ลอตก็สามารถล่อสติงเข้าไปในกับดักด้วยความช่วยเหลือของเอธาน พวกเขาใช้เครื่องอัดขยะเพื่อกำจัดมัน แม้ในตอนนี้ดูเหมือนว่าครอบครัวของชาร์ลอตจะปลอดภัย แต่หารู้ไม่ว่าสติงได้วางไข่หลายฟองเอาไว้ และหนึ่งในนั้นกำลังจะฟักออกมาอีกด้วย